เมื่อสักครู่เราได้คุยกันถึงเรื่องชาตรีเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะมาโฟกัสกันเรื่องของชาตรีกันเลยครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ที่คุณครูมัลลีคงวัฒน์นำเข้ามาสู่กรมศิลปากร
ครับ
นะครับจากองค์ความรู้ละครชาตรีเนี่ยก็มาสู่การสร้างการแสดงต่างๆยกตัวอย่างเช่นรำไหว้ครูชาตรีนะครับรำซัดชาตรีชายหญิงที่เราเป็นหลักสูตรจนถึงทุกวันนี้จนถึงในละครเรื่องมโนรานะครับก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งที่ย่าหมันทำร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในสมัยนั้นนะครับอันนี้ ต่อไปจะให้ครูน้อยนะครับพูดถึงเรื่องของรำซัดไหว้ครูก่อนนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับครูไก่วันอาทิตย์นะครับ กราบสวัสดีนะครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ที่รับชมผ่านสื่อออนไลน์นะครับ สำหรับ รำไหว้ครูชาตรีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งใน เนื้อหาที่บรรจุไว้ในหลักสูตร
ครับ
นะครับบรรจุไว้ในหลักสูตรซึ่ง จริงๆเนี่ยเสียดายเพราะว่าเหมือนขนาดรุ่นครูสมบัติเรียกว่าพี่บัตรนะครับยังไม่ทันผมเองก็คงทันไม่ได้ เคยได้ยินแต่ชื่อนะ
ครับ
ยินแต่ชื่อเพราะว่าทราบจากประวัติเนี่ย ขออนุญาตเรียกย่าหมันแล้วกันนะเรียกตามครูบาอาจารย์
ครับ
คือท่าน พออายุแปดสิบเนี่ย ท่านไม่ได้สอนแล้ว
ครับ
เนื่องจากสุขภาพ
ครับ
ครับ
สุขภาพของท่าน อายุแปดสิบก็ประมาณปี สองพัน ห้าร้อยศูนย์หกอะครับง่ายๆศูนย์หก
หกครับเพราะเพราะย่าตายปีหนึ่งสี่โดยประมาณ
ครับ
ศูนย์หกคุณน้อยเข้าไปเรียนในโรงเรียนนาฏศิลป์ตอนนั้นศูนย์แปด
โอ้โห
จบป สี่ แล้วไปเข้า
ครับ
ชั้นต้นเนี่ยต้นปีที่หนึ่งเนี่ยศูนย์แปดเพราะนั้นไม่ทันแล้วย่าออกไปตั้งแต่สองก่อนหน้านั้นสองปีแล้วนะครับแต่ก็ได้ยินชื่อ ได้ยินชื่อเห็นภาพ ยังประทับใจอยู่ว่าโอ้โหมีรูปภาพการแสดงที่ที่เป็นรุ่นครูอ่ะ รุ่นใหญ่รุ่นครูที่เล่นสังทองอ่ะ
อ่า
มีจะมีรูป
มีลูก
ครูบาอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลยและหนึ่งในนั้นก็จะมี ย่าหมันกับแม่มูล
ย่ามัน ครับ
ครับ
ที่เล่นเป็นเงาะ
หน้าสองคน
ยังนึกว่าโอ้โห อายุท่านเท่าไหร่เนี่ย ทำไมท่านสามารถแต่งเครื่องแล้วก็เล่นได้ นะครับหม่องตัวหรือไงเป็นนาง
มองตวนเป็นรจนา
อ่าเนี่ยรุ่นครู บรมครูทั้งนั้นเลยก็ชื่นชมและชื่นชมอยู่ว่าเสียดายนะตอนนั้นทันแต่แม่มูล
ครับ
แม่มูลแม่เหลย
อ่า
นะครับแต่ไม่ทันย่า เอ่อประวัติของชุดรำไหว้ไหว้ครูชาตรีเนี่ยต้องบอกว่า เนื่องจากว่ามี ท่านอาจารย์ธีรยุทธยวงศรี
หลานย่าหมัน
ที่ถือว่าที่ถือเป็นหลาน
เป็นลา
ท่านได้ กรุณาเขียนอธิบายความเป็นมาไว้ นะครับน่าจะอยู่ในเล่มนี้ก็จะน่าจะมีนะ
อ่า
ว่าตอนนั้นเนี่ย ประมาณปี สองสองสี่เก้าหกหรือยังไงเนี่ยได้มีการประชุมกันเพื่อจะปรับขยายขยาย จากเดิมเนี่ยมีแค่หน้าศิลป์ชั้นกลางกลางสาม
ครับ
และขยายไปอีกสองปีคือชั้นสูงสูงหนึ่งสูงสองซึ่งรุ่นเราก็ยังทันนะตอนนั้นยัง
ครับ
ทันทัน
ยังยังทันอยู่
เรียนชั้นสูงด้วยกัน
ทันชั้นสูงด้วยกันใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเพราะนั้นพอมีขยายหลักสูตรไปเนี่ยก็ต้องมีเนื้อหาวิชาที่เข้ามา
ครับ
เข้ามาใส่
ครับ
จากเดิมเนี่ยชั้นต้นมาอยู่ชั้นกลางเนี่ยศึกษาอะไรบ้างนะครับพอเป็นชั้นสูงก็ต้องมีเนื้อหาที่เข้ามา
ครับ
ก็ทราบว่าในนั้นครูธีรยุทธ์ อธิบายว่า ก็เลยเจ้าหมันเนี่ยครับก็เลย นำเอาคำร้องแล้วก็กระบวนท่ารำไหว้ครูชาตรีเนี่ยเข้ามาบรรจุอยู่ในหลักสูตร
อยู่ในหลักสูตร
อ่า
แต่บอกท่านท่านบอกว่า เนื่องจากย่าหมันเนี่ยท่านไม่ได้เป็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นละคร
ชาตรี
ชาตรีโนราชาตรีเพราะท่านจะ เล่นมันแต่ละครนอก
ครับ
นะครับละครนอกเป็นหลัก แล้วก็ ส่วนชาตรีเนี่ยเป็นไอ้คณะไทยสิริใช่ไหมครับของย่าเนี่ยก็เล่นเล่นเล่นแนวละครนอก
ครับของป้าหนอ อ่า
นะครับเล่นแนวละครนอก นี่ถ้าเผื่อว่าบางงานเนี่ยที่ ผู้จ้างเนี่ยต้องการจะให้มีการรำซัดท่านจะต้องไปหาคนที่สามารถรำได้
รับซัดเป็น
มาเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย ก็บอกว่าพอจะเอาอันนี้เข้าไปในหลักสูตรแล้วเนี่ย ก็เลยไปเชิญ ให้แม่ครูสอน
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดครับแม่ครูสอนเนี่ยซึ่งท่านมีความสามารถมากทั้งร้องทั้งรำ
อ่า
เป็นที่เลื่องชื่อแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันในวงการ
ครับ
มาถ่ายมาถ่ายทอดไอ้กระบวนท่ารำกับร้องตัวนี้ให้ แล้วแต่ว่าย่าเนี่ยก็พยายาม ตัดทอน
ตัดทอน
ทั้งคำร้อง
ครับ
และกระบวนท่ารำซึ่งมันเยอะมากๆเลย
ยาวมันยาวครับ
มันยาวมากๆเลยเพื่อให้เหมาะกับเนื้อหาที่จะสอน
ครับ
ในในระดับชั้น นักเรียนที่จะได้เรียนเนี่ยคือต้องชั้นสูงสอง
ใช่
ซึ่งถือเป็นปีสุดท้ายปีสุดท้ายของของ
อ่า
ของชั้นเนี่ยเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคุณูปการมากเพราะว่าแม้แต่ปัจจุบันนี้เนื้อหานี้ก็ยังบรรจุอยู่ในการเรียนการสอนแล้วก็มีการเผยแพร่
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนย่าหมันได้เป็นเป็นผู้วางแนวทางให้
อ่า
ซัด วัดครูชาตรีเนี่ยได้มาอยู่ใน วงการของการศึกษาโดยตรงนะครับแล้วก็ยังถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
อ่า
แล้วก็อย่างที่แม่เล็กว่าเนี่ยพอจากไหว้ครูชาตรีแล้วก็ขยายผลไปอีก
เป็นลำซับ
เป็นรำซัดที่เรานิยมเล่นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับซัดชายหญิงแม้กระทั่งซัดหญิงล้วนในละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถืออันนี้ถือเป็นต้นต้นเขาเลยครับ
ก็ ก็เข้ามาในยุคนั้นนะครับเพราะยุคเริ่มแรกก็จะเป็นละครโขนหลวงละครหลวงมาส่วนใหญ่ยะหมันนี่แหละเป็นผู้นำเอาองค์ความรู้จากละครข้างนอกที่มีการจัดกระจายเนี่ยเข้ามาสู่สถาบันการศึกษา
ครับ ครับ
นะครับครูวาทิตเนี่ยก็เป็นคุณูปการอันหนึ่งของยะหมันที่ต้องกล่าวขานไว้นะครับ
ครับซึ่งคุณครูน้อยคุณครูสุประชัยของเราเนี่ยอดีตท่าน ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศิลปนาฏดุริยางค์ของสถาบันบัณฑิตวัฒนศิลป์ซึ่งก็จะมีหลักสูตรของศิลปินโดยตรงในส่วนนี้ก็ยังมีอยู่ในหลักสูตร
มีครับยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
ครับ นะครับซึ่งวันนี้มีโชว์
วันนี้ก็มีการมีสาธิตให้เห็นเพราะว่าจะเห็นว่าท่ารำที่
มีการสาธิตคุณครูพูดถึงการสาธิตครับ
ย่าเอามาเนี่ยจะมีทั้งที่ความเป็นโนราก็ยังมีอยู่
ครับ
แฝงอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่าท่าเขาควายท่าตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่า
อ่า
ขี้หนอนที่เกี่ยวขา
อ่า ครับ
ขี้หนอนหรือกินนอนเนี่ยที่ยกเท้าขึ้นมาเกี่ยวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น จะเห็นว่ามัน จะเห็นว่ามีกระบวนท่าดั้งเดิมเนี่ยของโนรา
ครับ
ชาตรีเนี่ยเข้ามาผสมอยู่ในชุดนี้ด้วยครับ
ต้องเรียนผู้ชมทางบ้านก่อนถ้าเผื่อใครที่ไม่ได้สายนาฏศิลป์เนี่ยจะไม่รู้ว่ารำซัดไหว้ครูเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นนำนิดนึงว่า
ครับ ครับ
คือละครชาตรีเนี่ยเป็นละครที่ผสมผสานคือในสมัยการที่สามเนี่ยมีเกิดสงครามขึ้นมาปักใต้เนี่ยก็มีการเกณฑ์ชาวพัทลุงขึ้นมาไว้กรุงเทพนะครับก็คือชาวใต้นั่นแหละชาวใต้ก็เอาประเพณีวิถีการเล่นโนราเนี่ยโนราชาตรีเนี่ยขึ้นมาด้วยในกรุงเทพ
ครับ
นะครับต่อมาละครโนราชาตรีก็กลายเป็นละครชาตรีเรียกกันง่ายๆและละครชาตรีก็นิยมนำไปเล่นในงานที่เป็นมงคลก็คืองานแก้สินบนนะก็คือถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือตัดเหมยนั่นแหละก็เลยเชื่อกันว่าครูชาตรีนี่แรงเวลาหาละครชาตรีเวลาหาละครไปแก้บนเช่นบวงสรวงศาลพระภูมิตัดสินบนอย่างเงี้ยก็เลยต้องหาละครชาตรีไปทำเพราะว่าชาตรีแปลว่าผู้มีวิทยาอาคม
ครับ
นะครับไปทำและก่อนจะเล่นละครชาตรีต้องมีรำซัดไหว้ครูก่อนก็สืบมาจากตำกาดครูหรือไหว้ครูของโนราแต่มาพัฒนาปรับปรุงขึ้นเช่นเปลี่ยนจากชุดใส่เสื้อแบบเดิมมาใส่แต่งเครื่องละครอย่างกรุงเทพนะครับนี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้ชมกันครับผม
ก็ต้อง เราจะได้ชมกันนะครับแล้วก็นักแสดงวันนี้คุณครูก็ได้ช่วยดูแล มา
สอง
ที่เราแนะนำ
ก็เป็นกระบวนท่าที่สืบทอดมาตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ในหลักสูตรเลยแล้วก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ครับเพราะว่าอันหนึ่งที่สำคัญก็คือคนที่จะรำเนี่ยต้องเป็นนายโรง
ครับ
ครับ
เป็นตัวพระเอกของเรื่องอ่ะ
ครับ
ก่อนก่อนจะเล่นเรื่องใหญ่เนี่ยก็ต้องออกมารำกล่าวคำสรรเสริญครูแล้วก็รำซัดที่เขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกซัดหน้าเตียงอ่ะเป็น
ครับ
อ่า
กระซัดกระบวนท่าหลังจากที่ร้องแล้วก็รำอยู่บนเตียงแล้วเสร็จแล้วก็ลงมาซัดข้างล่าง
ครับ
แสดงว่าต้องมีเตียงมาเพื่อเป็นอุปกรณ์สำหรับการแสดง
ครับใช่
ใช่ครับ
ที่ที่แม่เล็กพูดเมื่อสักครู่นี้คุณครูครับเรียนถามเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยว่าจะต้องฟังเสียงโทนฟังเสียงกลองตุ๊กเพื่อที่จะจะต้องมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งคนรำเนี่ยต้องร้องต้องร้องเองด้วย
นาฏศิลป์ด้วย ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของจังหวะเนี่ยจังหวะหน้าทับของของชาตรีเนี่ยจะเน้นเรื่องจังหวะมากอย่างที่แม่ทีนี้แม่
ครับ
ใช่
กรุณาไล่ให้ฟังแล้วปะทุนทนปะทุนทนปะปะทุนปะปะทุนปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องรำให้ให้ให้ลงจังหวะด้วย
ครับ ครับ
ก็มีเรื่องเรื่องเล่าที่เคยตอนสมัยที่ บันทึกท่ารำเอาไว้นะครับสำหรับการเรียนการสอนแล้วก็แต่เผอิญไป ออกรายการมาลาภิรมย์อ่ะตอนนั้นแต่งก็แต่งเครื่องยืนเครื่องพระนี่แหละพอพอซัดจังหวะเร็วปะทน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 ปะเนี่ยแล้วเพลงมันเร็วมาก
อืม
ก็เลยไม่สามารถที่จะรำแบบว่า
ตามจังหวะ
แบบโอ้จะเป็นปะปะทนแบบมันเราก็เลยใช้รัดจังหวะเอาแต่นี่จะเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ ไอ้
จังหวะหน้าทับ
ย่อยเนี่ยก็ต้องเป็นต้องต้องต้องเพิ่มจังหวะนั่นไปมันก็เลยแบบว่าผิดหลักของการรำชาตรีเขา
คือ
แสดงว่านี้เหมือนต้องต้องประสานกันให้เข้าใจกันทั้งดนตรีและก็นัก
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวจะเห็นครับเดี๋ยว
คือ
แสดง
จะเห็น
ปัญหาคือคนตีทับเนี่ยมันมันมือ
ใช่
พอตีทับไปเนี่ยพอเข้าซัดทุกทีเนี่ยครูน้อยที่เล่าเนี่ยคือตีไปเนี่ยป้าต้นป้าจนคนลำตามไม่ทันเลยต้องรับจังหวะ
ตามไม่ทัน
คือถ้าเผื่อทันก็คือไม่เป็นท่าเลยรำไม่เป็นท่า
เอา
แต่แต่สำหรับวันนี้นี่ต้องขอบพระคุณนะครับเพราะว่าคุณครูสืบเรืองนนท์นะครับนี่ต้องบอกว่าชาตรีที่จะดูแลการแสดงได้เป็นอย่างดีนะครับ
เลยครับ
อันนี้คือชาตรีโดยตรงสืบอันนี้คือย่าชาตรีนะครับจากคุณครูปูน
ครับ ทายาทเลยนะครับ ครับ
เรืองนนท์ที่บ้านหลังหลวงนะครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับ
ที่จะมาเป็นคนตีตีหน้าทัพตรงนี้นะครับสมัยก่อนผมเสริมหน่อยหนึ่งว่าสมัยก่อนเนี่ยคนก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ย่าหมันถ้าอยากไปหาละครย่าหมันใช่ไหมย่าหมันก็ต้องไปตามถ้าจะเอาซัดใช่ไหมก็ไปตามทางบ้านเรืองนนท์มาเล่นได้
ครับ
สมัยก่อนก็ต้องหาตัวกันอย่างนี้โยกกันไปโยกกันมา
ครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับคุณครูวันนี้คุณครูได้มาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้โฟกัสขึ้นมาในเรื่องของซัดชาตรีซึ่งเดี๋ยววันนี้ทายาทนะครับน้าหมูนะครับคุณยานันท์เรืองศรีจะได้เป็นแทนของทายาทนำมอบของที่ระลึกให้คุณครูด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงกันหมูจะเชิญด้านหน้าเวทีครับ
ครับ ครับเชิญครับ อันนี้นิดเดียวเองจริงๆองค์ความรู้มันมีเยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าด้วยระยะเวลานะฮะถ้าใครสนใจอ้าวผมเอามาฝากน้ำหมูอ้าว
ต้องกราบขอบคุณทางทายาทด้วยนะครับที่ได้ช่วยกัน จัดงานรำลึกในวันนี้กราบขอบคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านรองศาส